สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม กะคิโทเอาแนวทางลาวพัฒนาของปู่38คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่19พฤศจิกายน2568เบิ่งผลลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่3ตัวบนมันออก579ล่างก็คือ45ได้พี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทยก็เลขบนออก45ลาวก็ยังมาออก45น้ำกลนอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปน้ำกันดีแท้ๆสมกระเจ้าวายหลีตัวบ้านพี่แม่งน้องหลีตัวเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ไทยกับลาวบ้านพี่เมียงน้องตัวนี้ รัฐบาลไทยออก45ลาวก็ยังมาออก45อีก แม่นของแท้บ้านพี่เมียงน้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้องเฮาเอ้ยโชคหมานกับปู่38บ่เนาะเข้า3ตัวโตด เลขวิ่งกับมาน้ำกันพร้อมพี่น้อง79เด้อพี่น้องนี่ พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของปู่38ได้เห็นบ่ เลขบนมันออก79เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ เลขวิ่งมานํกันบาดนี้เข้า3ตัวโตดพร้อมเด้ เลข3ตัวก็เข้าเด้พี่น้องนี่ คันเฮาตัดเฮาซอยนี่ให้ว่า เข้าทั้ง3ตัว2ตัวแล้วล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ตั้งไว้ข้างๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขียนวันที่กันก็สิโทรเอา วันพุธ
ญาติแม่จวน ญาติแม่จวน มาอยู่
19
บ่แม่นพ่อใหญ่สายันเพิ่น จ้า เพิ่นบ่ได้มาคือค่ะ มื้อนี้เพิ่นที่ คะ ยังไม่เห็น เพิ่นตากเขาคือใดผู้เพิ่นบ่ได้มาแต่มื้อเช้านี่แหมค่ะบ่เห็นแต่มื้อเช้า บ่แม่ยายเฒ่าๆแหม
นี่ตัวเถาผู้ใด
ที่300แหม
ของปู่ที่เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลยตื่นกัน ก็จะบอกแห้งปวดเลยจะเดิน มาแย่แล้วก็ไม่ตก บ้านเลยนอนในบ้าน มันตกของแห้งเลยตื่น
เบิ่งของเก่าไปพังๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โล
กราบนมัสการครับปู่
เขาถึง3ตัวเลย
อันใดก็ปู่
เด็กเล่าถึง3ตัว
เลขเล่าปูเขาอยู่3ตัวโตดน่ะนะ
นั่นแล้วนั่นละเขาได้เล่นมันขึ้นเนี่ย
ได้แล้วแต่ว่าปูบัดบ่
ปูซื้อน้ำปูมักจะเก็ตที่เก็ตแห้งก็ยังวะ
ปูละตอ17กับอัน39กับ28
<laughs> ปูมักว่ามันออกที่เจ็ดต้องถิ่มเจ็ดไปตัวหนึ่งว่าแต่มันมาเจ็ดเก้า
โอ้ยปูเลข3ผมยังบอกว่าปูคือบ่ซื้อหมดกูโตว่ะ
โอ้ยถึงน้ำเขาอยู่
เอาปูไปซื้ออยู่บ้านอีกบ่
ให้รถซื้อให้
โอ้ยบัดซื้อน้ำผลก็ซื้อแต่17แต่กับ39
<laughs> ปูมักเจ็ดเนี่ยว่าเจ็ดมันกับมื่นเศร้ากับชุบเขานี่ลาบ่ฮอดวันที่24
เอาปูมันเลขสูตรเก่ามันคือขี้ยาวแต่ปู
เอามันเป็นชุดฮอดวันที่24เศร้ามื่นเศร้าอีก
อันบ่ได้ล้อมหาแยงอันไก่กิน
ห่วยคือประมาณนี้มันที่ชื่อน้ำไม่ได้ยินเนี่ย
เลขมันออกมืออื่นผมได้ละปู
นั่นละ ที่ชื่ออัน628นะ
โอ้ยเลขปูแม่ปูจังไหนจังซื้อจังเจาะเอา
เสี่ยว628งวดเนี่ย
เอาปูอันปูบาดนี้เลขวิ่งให้ตัวใดปูเลขวิ่ง
ฮะ
เลขวิ่งให้ตัวใดบาดนี้
โอ้ <laughs> ปูเห็นว่ามันมา7พัน <laughs> เด็กเล่า
เล ขวิ่งก็เลขวิ่งปูให้7กับ9มาทั้ง7มาทั้ง9แหม
นั่นแล้ว <laughs> เด็กเล่า
บาดนี้
เขาถือตัวพละหมื่นสองหมื่นผล
ป้าที่โทษ
3ตัวก็ได้
ครับแมนอยู่มันเข่า3ตัวละ
อาจารย์วิทย์ก็ได้อัน15,000
อืม
อาจารย์วิทย์
แสดง
<laughs> พันสี่ลงน้ำเขา2-3เที่ยเหรอ
โอ้แสดงว่าได้ทั่วหน้าทั่วตากันตัวนี้
ว่าได้หลายแล้วได้หลายลูกสาวอีลูก คุณอัน แห้งถือหลายแห้งห้าก้อนมันก็ได้แสนหางวันนี้แห้งได้หลาย
ปาดงวดก่อนได้150,000งวดนี้หังได้หลายที่
<laughs> วันนี้ได้หลาย
ปาด เอาปูเลขวิ่งให้ตัวใดปูบาดนี้
ฮะ
เลขวิ่งนี่ให้ตัวใด
ปูก็เอาอัน628นี่แล้ว
บ่เลขวิ่งไหมปูเลขวิ่ง
วิ่
เลข
งบ่
จับตัวใดปู
โอ้วิ่ง 2นี่แล้ว28นี่แล้วคู่28นี่แหละโจ
โอ้เลขวิ่ง2กับ8
เออ
เลขวิ่ง2กับ
628นี่แหละคู่นี่ละเซียวมื้อนี้
บาทนี้กับบาทนี้จับคู่ได้ปูมีตัวใดเนี่ย
628แล้วก็ เอาเบิดแล้วซุ่มเก่านี่แหล้ว
เอาเลขมันคือซุ่มสุดเก่า
เฮ้ยฮอดวันที่24รอบมันเห็นบ่62ได้2เที่ย
ครับ
โอ้26อ่ะ26ได้2เที่ยกับ37อ่ะ
เอามีตัวใดเนี่ยปู
มี โอ้ยมาให้ปูซื้อน้ำอีกเลยเด้อ
โอ้ย อันจะว่าซื้อน้ำผมนี่ผมบ่ได้ขายที่ปูผมซื้อให้ปูซื่อๆเดี๋ยว
นั่นล่ะ
FC เพิ่นนี่เข้าใจผิดนั่น
บัวยังเสร็จแล้วจี
ครับผมซื้อให้ซื้อผมบ่ได้ขายเด้
เออนั่นละ628 06 24
06กันบ่ปู
เออ06 24
0 6 2 4
เนี่ยก็1739
1 7มันก็เลขก็คือมันเลขมันคือได้ตัวเก่า
เอาตัวเก่าเนี่ยวันฮอดวันที่24ผลวิ่งเนี่ยมันจะออกคือบัดปีเนี่ย
เอา
ออกฮอดวันที่24ผลแล้วบัดก็จะเอาสุดไหม
อ๋อ
95ไปเสร็จแล้ว
อันไหนปูมีเก่าหาน้ำบ่
เออเก้าหาน้ำ แล้วมีส่วนนี้ละ
บาดนี้เลข3ตัวได้ปูบาดนี้
3ตัวก็628แล้ว
628
มื่นเศร้านี่อีกแล้วมื่นเศร้าเนี่ยเอาอีกอ่ะ
บาดนี้ อีกคู่หนึงเดี๋ยวปูเลข3ตัว
3ตัวก็795นี่แหละ
เอามันเลขตัวเก่า
นั่นแหละเอาชุดนี้แหละล่ะ
795มันคือสิมาดูแท้ปู
เอาเขาก็ซื้ออีก
เอาปูมักตัวใดบาดนี้ปู
มัวปูก็มัก628นี่แหละ
โอ้ปูมัก6เลข3ตัวมัก628
628นี่แหละ
บาดนี้2ตัวได้ปู
2ตัวก็28 24นี่แหละ
โอ้แสดงว่าปูมัก2ตัวนี้
เออมัก2เด้
ปูมัก2ตัวนี้
ห่วยเดี๋ยวเรามาเอาเงินไป ซื้อน้ำนะ
ครับครับ ปูบ่มีลายแมันบ่
บ่แล้ว เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นดอก
โอ้ ปู <laughs> คือว่าล่ะ
<laughs>
เอาครับปูเดี๋ยวผมขึ้นไปหาครับ
เออเออเออ
กรารนมัสการครับผม
เออเจริญพร
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ มันเลขชุดเดียวได้ฮอดวันที่24ว่าสั่นปูว่าเลขชุดนี้นี่ วันพุธ ที่19พฤศจิกายน2568ลาวปู38บนล่างปูให้2เด้ เลขชุดเก่ากับยาตะบาปูจับคนละอันโตเด้งวดที่แล้วปูให้7กับ9มันบ่มันก็มากอดข้อกันมาเห็นบ่ บาดนี้ปูให้2กับ8เด้คนละโตอยู่เด้ เลขวิ่งนะ06 26 17 39 28 95ส่วนตัวปูมักก็คือ2428ส่วนเลข3ตัวนี่ตัวปูมักนี่ตัววงกลมนี่628ตัวเก้าตัวเดิมอันนี้ก็เลขตัวเก้าตัวเดิมแต่ว่าปูมักตัวนี้ได้พี่น้องเด้อนี่ของเก่าเขา3ตัวตด เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพาน เอาเรื่อยๆเฮงปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม